ดีครับ วันนี้พบกายอีซูซุอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้กายจะพามาดูความแตกต่างของเจ้า X Series Space Cab เมื่อเทียบกับ LDA ที่เป็น Space Cab ในตัวเตี้ยนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างในงบ สามหมื่นห้าพัน ที่มันแตกต่างกันไป เราไปดูกันว่ามันแตกต่างกันตรงไหนบ้าง โอเคครับ นี่นะครับเมื่อเรามาดูความแตกต่างของเจ้า X Series ซึ่งต่างกัน สามหมื่นห้าพัน นี่เราจะมีโลโก้สติกเกอร์คาดมาจากโรงงานเลย พร้อมโลโก้สีแดงตรงนี้ที่ชัดเจน นี่พร้อมกับ กระจังหน้าสีแดงที่ชัดเจนนะ ที่แบบว่าแตกต่างกันจริงๆ นี่จะมีสเกิร์ตชิ้นหน้านี่มาให้ในงบ สามหมื่นห้าพัน ที่แตกต่างกันออกไป นี่ส่วนข้างหน้าตรงนี้ก็จะเหมือนกันเลย บอดี้สีขาวเหมือนกัน ส่วนที่แตกต่างที่เห็นชัดอีกจุดหนึ่งคือ ตัวล้อจะเป็นสีดำแต่ในเบอร์ยางที่เท่ากันนะครับ ในในสองรุ่นนี้ที่กายพูดออกไป นี่พร้อมสเกิร์ตชิ้นข้าง พร้อมกับโลโก้ X Series ตรงนี้ ส่วนกระจกตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ นี่ สเกิร์ตชิ้นยาวเลย ตัวล้อก็จะเป็นสีดำเหมือนที่กายพูดออกไป ส่วนข้างหลังก็จะใกล้เคียงกันต่างกันตรง โลโก้สีแดง พร้อมกับสติกเกอร์คาด พร้อมกับโลโก้ X Series ตรงนี้ นี่ตัวตัวบอดี้สเกิร์ตชิ้นหลัง เพิ่มความสวย แต่ถ้าในตัว LDA จะเป็นกันชนท้ายนะครับ แต่ตัว X Series จะไม่มีกันชนท้าย นี่ดูข้างหน้า ข้างหน้าตัวนี้ก็จะมีโลโก้ X Series สองข้างเลย มาดูข้างในกันครับ ความแตกต่างของสองรุ่นนี้ นี่จะมีสีแดงอยู่นี้ โอเค สีแดงสวยๆเลย เมื่อเทียบข้างใน นี่ ตรงนี้จะเป็นสีแดง ถ้าในตัว LDA จะเป็นสีดำธรรมดา ที่เห็นชัดก็คือตัวเบาะก็จะเป็น สีดำเหมือนกัน แต่ว่ามีสีแดงตรงนี้คาดขึ้นมา พร้อมกับโลโก้ X Series ตรงหัวเบาะ ที่แตกต่างกันชัดเจนอีกจุดหนึ่งคือด้านบน ด้านบนตรงนี้จะเป็นสีดำ ถ้าในตัว LDA ธรรมดาจะเป็น สีครีมครีมอะครับ สีเนื้อ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนกระจกตรงนี้ก็จะเหมือนกัน ซึ่งไม่มีไฟ ภายในก็จะใกล้เคียงกัน แต่จะต่างกันตรงที่ความเป็นสปอร์ตในการเป็นสีดำ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำ ที่แตกต่างกันนะ ที่ชัดเจนอีกจุดคือตรงพวงมาลัยจะเป็นสีดำ ซึ่ง LDA จะเป็นสีเงิน ในจอตรงนี้จะมี X Series ด้วย ถ้าเราเปิดไฟขึ้นมา นี่โอเคครับ ความแตกต่างมันก็ประมาณนี้ ยังไงบ้างครับกับความแตกต่างที่เราได้ดูกันไป ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจความแตกต่างของรุ่นไหนหรือความรู้แบบไหน คอมเมนต์มาด้านล่างเลย เดี๋ยวกายจะทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆ ในงบ สามหมื่นห้าพัน ว่าคุ้มไหม แล้วแต่ลูกค้าบางคนเขาจะคิดกันนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้กายหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็โอเคครับ บ๊ายบาย